ครับ ก็จะพามา แกะกล่องนะครับ Unboxing อีก 1 ชิ้นนะครับ เป็น คันเบ็ดนะครับ กับรอกนะครับ ในกล่องนี้ที่เพิ่งส่งมานะครับ มาดูข้างในว่ามีอะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องขึ้นนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ เป็นกล่อง นี่ครับ 1 กล่องนะครับ ในนี้มีคันเบ็ดอยู่ 3 คันนะครับ แล้วก็ มีรอกอยู่ 3 ตัว นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปแกะข้างในนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่คันก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตต้องดูข้อมูลในนี้นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะ ผมว่า ไอ้ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ เป็นคันหลักร้อยนะครับ คันหลักร้อยรอกหลักร้อย แต่อันนี้น่าจะไม่ได้ ใส่ท่อนะครับ ไม่ได้ใส่ท่อ PVC นะครับ อันนี้เป็นกล่องกระดาษนะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ ไม่ได้ใส่ PVC มาแล้วก็ยัดเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถามว่ากล่องมัน แข็งแรงไหม มันก็แข็งแรงครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะถ้าเป็น PVC น่าจะ work กว่านะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นคันเวทใหญ่ๆหน่อยอ่ะ มันก็ไม่หักหรอกผมว่านะ โอเค ลองผ่านไป ในเนี้ยมี 3 คันครับ นะครับ ก็เริ่มที่คันแรกกันเลยดีกว่านะครับ ขอเริ่มที่คันนี้แล้วกันนะครับ คันนี้เป็นคันหน้าดินครับ เป็นคันตันนะครับ เป็นคันตันนะครับ ความยาว 9 ฟุตนะครับ เป็นคันหน้าดินนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคันตันนะครับ 9 ฟุต เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับ ว่าข้อมูลผมอยู่ในนี้ เป็นคันที่เพื่อนครับฝากสั่งนะครับ บอกว่าราคาเนี่ย ถูกมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเลยเป็น ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ คัน ตัน 300 บาท ความยาว 9 ฟุตครับทุกคน ซึ่ง โอ้โห 9 ฟุต งานเขื่อนนะครับทุกคน ครับเป็นคันหน้าดินนะครับอันนี้คันแรกที่ให้ดูคือคันหน้าดินนะครับ ความยาว9ฟุต ไปตกปลาที่เขื่อนนะครับหน้าดิน สบายเลยครับเนี่ยความยาวนี่ไม่ธรรมดา ผมขอดูข้างในก่อนนะครับ ราคา300ครับ9ฟุต300หายากมากครับ นี่ครับ สีขาวนะครับ ไกด์ก็สวยครับทุกคน 1 2 3 4 5 6นะครับ ไกด์ทั้งหมด6ตัวนะครับ เวทนะครับ เดี๋ยวต้องดูในข้อมูลในนี้นะครับ เวทคันอยู่ที่ อันนี้9ฟุตเนาะเวทคันอยู่ที่ 6-17 ครับ น้ำหนักเหยื่อก็ตั้ง50 ถึง 100 กรัมนะครับ ก็เป็นคัน หน้าดิน นี่ครับ ไม้ด้ามนะครับไม่ใช่ไม้ก๊อกด้ามเป็นยางทุดเดิลนะครับ ยาง EVA นะครับโอ้โห ยาวมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ ดูแต่มือที่ผมจับเนาะ นู่นนะครับถึงนู่นเลย นะครับเป็นคันตันที่ก็ถามว่า มันแข็งเกินไปไหมผมก็ไม่แข็งนะผมว่าโอเคนะแต่เราไปตก ที่เขื่อนนะครับ ตกหน้าดินนะครับ ในราคา300นะครับ โอเคเลยผมว่า นะครับ โอเค เนี่ยครับ ยี่ห้อคอคโคไดนะครับ เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนนะครับ ขอแกะอีกหนึ่งตัว นะครับสั่งมาอันนี้เป็น2คันนะครับเป็นเพื่อนฝากสั่งนะครับ ก็คือเขาเป็นมือใหม่ครับเป็นมือใหม่ที่แบบ หัดตกปลา เขาอยากได้คันที่แบบไป ตีงานเขื่อนอย่างเงี้ยครับนั่งแล้วก็พาลูกชายนะครับไปตกปลา แล้วก็นั่งชิวๆนะครับหากิจกรรมให้ลูกทำแต่ว่า ก็ ทุนทรัพย์ไม่เยอะนะครับ ตอบโจทย์มากครับมีหลายเวทนะครับ ร้านที่สั่งมามีหลายเวทมากเลย7แล้วก็ความยาวมี7ฟุต8ฟุต9ฟุต10ฟุตนะครับอันนี้คือสั่งมา9ฟุตนะครับราคา300บาท ไปดูคันนี้ก่อนมีตำหนิไหมนะครับต้องเช็ค นะครับ ถ้าผมว่าผ่านก็คือผ่านนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านผมก็จะบอกว่าไม่ผ่านเลยนะฮะ คันตัน โอเคครับ ข้อเสียของมันมีครับมันก็คือว่ามันอาจจะ น้ำหนักเยอะนิดนึงครับ เยอะกว่า คัน พวกกาไฟนิดนึงอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราเน้นการตีไป ลงตะกร้อครับทุกคน ตีไปแล้วก็นั่งรอนะครับไม่ได้ เหมือนเหยื่อปลอมครับ คือมันหนักเราก็โอเคเพราะว่าเราไม่ได้ตีทั้งวันนะครับโอเคมาดูที่กล่องนี้ครับ ต่อไปจะเป็นรอกนะครับ บอกก่อนเลยว่าคันเนี่ย ราคาหลักร้อย ถูกมากๆแล้วก็รอกเนี่ยหลักร้อยเหมือนกันทุกคน นะครับ รอกตัวนี้ที่สั่งมานะครับราคา240 บาททุกคน มาดูว่ารอกยี่ห้ออะไรนะครับ ร้านเขา มาติดเป็นเทปไป นี่ครับ1แล้วก็2ครับ เป็นอาชิโนะครับรอกเป็นอาชิโนะคาริโอนะครับเบอร์ 4,000 นะครับ เห็นไหม ครับอาชิโนะคาริโอเบอร์ 4,000 2 ตัวนะครับ สีจุดตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับน่าจะเป็นสีเหลืองทองอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะครับ ดูข้างใน ว่าเป็นอย่างไรกล่องทิ้งไว้ นี่ไง คาริโอเบอร์ 4,000 นะครับสีลูกบอลนะครับ ก็หมุนลื่นครับ เบรกจะอยู่ที่ราวๆ3กิโลนะครับตัวนี้นะครับ เรโชก็คือ 5.2 ต่อ 1 นะครับตัวนี้ เบอร์ 4,000 นะครับ น่าจะโอเคกับการใส่ รอก ไม่ใช่สิน่าจะโอเคกับการใส่คันเนี่ยครับ9ฟุตนะครับผมก็จะมาประกบแบบนี้ คือเพื่อนเขาเริ่ม หัดเล่นเบ็ดครับเริ่มตกปลาแต่ว่าเขาไม่ชอบพวกเหยื่อปลอมเขาจะ เล่นหน้าดินครับ จะได้คันสัก9ฟุตตีออกไปแล้วก็นั่งรอนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ รอกกับคันนะครับรวมกันแล้วนะครับรอกอยู่240 บาทคันอยู่ที่300นะครับรวมกันเป็น540ครับชุดนี้540 บาทครับ ได้คัน9ฟุตนะครับ ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ โน้นครับยาวไปถึงเพดานแล้วหนึ่ง9ฟุตนะครับ ส่งเหยื่อได้ไกลครับ ปั้นตะกร้อลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็ฟาดไป สุดแรงดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ลองไป หาดูนะครับเผื่อใคร อยากตกปลาแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่เยอะนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งอ่ะที่ไม่มีแบบตังค์ไปซื้อ รอกแพงๆคันแพงๆนะครับ ก็อาศัยว่า เนี่ยครับใช้หลักร้อยไปก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้ตกปลาเก่งขนาดนั้นนะครับ เราเน้นที่การตกมากกว่าการได้ปลาเนาะ มีความสุขที่เราได้ตกนะครับ โอเค2คันเดี๋ยวผมจะใส่รอกเลยนะครับ จะใช้สายเอ็น ราวๆสัก40 ปอนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็สั่งมาเนี่ยครับ สั่งมา2ชุดนะครับ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยากได้2ชุดนะครับ โอเค นี่ครับ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ไปแกะกล่องนี้ดูนะครับ ดูว่าสายมันอยู่ในนี้ไหมนะครับ ร้านก็ไม่ได้ทำเชิงว่าเป็นกล่องนะครับ เขาห่อมาด้วยกันแบบว่า ปาด เศษกล่อง มาครอบสินค้าเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่สั่งมา นั่นก็คือสาย N นะครับ สาย N ที่จะใช้กับ เนี่ยครับ ชุดหน้าดินเนี่ยครับ ผมมาดูว่า เป็นยังไงนะครับ ขอฉีกก่อนนะครับ โอเค ครับ ก็แพ็คมาให้อย่างดีนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับ N ที่สั่งมานะครับ N นี้นะครับ ราคา 78 บาทนะครับ ความยาว 400 เมตรนะครับ บอกมาเลยว่าเหนียวมากนะครับ คือ Big Game Champion นะครับ 40 ปอนด์นะครับ ผมก็จะโหลดใส่กับคัน 2 คันนี้นะครับ โอเค ก็เป็นชุด ที่ราคาต่อ 1 ชุดเนาะ 9 ฟุตนะครับ แล้วก็รอกเบอร์ 4,000 นะครับ เป็นลงตะกร้อ นั่งชิวๆพาลูกชายไปตกปลางานเขื่อนงานอะไรได้เลยนะครับ เพราะคันยาวนะครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับสำหรับผม ราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก ตีไปเลยอ่ะ 600 รวมสายเอ็นด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพง นะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับมือใหม่ที่จะเล่น หรือไม่ใช่แค่มือใหม่ ผมว่ามันสามารถใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าแค่มือใหม่นะครับ ใช้หากิน ใช้อะไรได้เลยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยเนาะ ก็เนี่ยฮะ คันหน้าดินครับ9ฟุต ราคาหลักร้อยครับ มีอยู่จริงครับ ของดีราคาถูกครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ